Hi Hi สวัสดีค่ะ วันนี้เข้าสู่กับช่องเจ้กิ่ง Channel นะคะ วันนี้ก็มาแจกไอดีโรงเรียนในเกมซากุระนะคะ เดี๋ยวเราก็กดตามไปเลยค่ะ กดตรงจุดสามขีด ก็คือเป็นโรงเรียนประเทศไทยนั่นแหละค่ะ เป็นสีชมพู ใส่ไอดีตามเลยนะคะ แต่เราใส่ไอดีอยู่แล้วเราก็จะยกเลิกเนาะ ก็กดตามไปเลยเนาะ เราต้องลงทะเบียนก่อนนะคะ ค่อยที่จะใส่ ID ได้ นี่นะคะ ID แคปเสร็จแล้วก็เอาไปพิมพ์ตามก็ได้นะคะ กดโอเคไปเลย นี่ แล้วก็กด เราต้องรอให้มันถึงก่อนเนาะ นี่เราไม่รู้ว่าของทุกคนกะวาร์ปมาไหม แต่ของเราวาร์ปมาเนาะ เดี๋ยวเราก็มาสำรวจกันเลย นี่ข้างๆก็มีต้นซากุระน่ารักมากเลยนี่ ต้นซากุระ เสร็จแล้วก็มีม้านั่งด้วย เฮ้ย น่ารักมาก ต้นซากุระคือสีชมพูหวานแหวว อันนี้คือตู้กดน้ำที่ไม่มีน้ำ อันนี้ก็คือเก้าอี้ให้นั่งเล่นเนาะ นี่ก็มีเก้าอี้แล้ว เสร็จแล้วก็มีตู้กดน้ำ นี่ตรงนี้ก็คือไอน้ำพุโคตรน่ารักเลย นี่มีหัวใจด้วยด้านบน เดี๋ยวเราก็ไปสำรวจโรงเรียนกันเลยนะคะ นี่รอบๆก็จะเป็นสีชมพูตรงโรงเรียน นี่สีชมพู เดี๋ยวเราก็ไปดูธงประเทศไทยเนาะ นี่ธงประเทศไทย โรงเรียนประเทศไทย นี่ก็มีสีชมพูนะคะ เดี๋ยวเราก็ลองไปสำรวจตรงด้านข้างตรงนั้นดู เห็นว่ามีสีชมพูด้วย อ๋อ มันแค่เป็นแบบนั้น เดี๋ยวโรงเรียนนี้ไม่ใช่ของเราที่สร้างมาเนาะ เป็นของคนอื่นนะคะ นี่ทางเดินก็เป็นสีชมพูหวานแหวว ตรงห้องเรียนมีสีชมพูไหม ไม่มี เอ้ย ก็เข้าไปในห้องน้ำทำไม เดี๋ยวเราก็ขึ้นบันไดไปดูชั้น 2 นะคะ นี่ก็มาดูอีกฝั่งนึงเนาะ ตอนนี้เราขอไม่พูดนะคะ จะให้ภาพมันเล่าไปเลยนะคะ นี่ เดี๋ยวเราก็ขึ้นไปชั้นบนเนาะ มีทางเดินสีชมพูหวานแหวว อุ๊ย ห้องเรียนศิลปะก็มีสีชมพูอยู่ด้านข้างเนาะ รูปปั้นตัวนั้นมีตำนานด้วย นี่ ทางเดินนี้ไม่มีสีชมพูแต่มีผนังชมพูแทนนะคะ ส่วนตรงนี้ก็คือไอเสาธงนั่นแหละค่ะ นี่ เดี๋ยวเราก็ลองเข้าไปในห้องนั้นดูนะคะ อุ๊ย นี่เราก็ลงบันไดไปเลยเนาะ ทุกคนมาถึงตอนนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย